โอ้โห ต้องบอกว่าถ้าผู้ใหญ่เล่นนี่น้ำหนักนะคะ แรงเหวี่ยง มันทำให้น้ำกระเด็นขึ้นมา เปียกหมดเลย นะคะ โอ้ขึ้นไปอีกรอบอีก โอ้โห เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะคะสำหรับ สเปซ พัทยา นี่ มันก็จะมี ที่นี่ดีตรงที่เขาเก็บเงินหมดทุกอย่างแล้ว <laughs> เอาจริงว่าราคามันก็ ไม่ได้ถูกนะคะ ก็มันจะมีเป็นแบบ จะบอกเป็นร่องน้ำก็ไม่เชิงเนาะก็จะมีเป็นห่วงยางนะคะ ให้ลอย แล้วก็ ล่องไปเรื่อยๆนะคะบางทีบางพื้นที่ก็เป็นอุโมงค์สำหรับเด็กนี่เขาก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ มีอุปกรณ์มีอะไรให้เล่นนะคะ มีห่วงยางให้เล่น แล้วก็มีตรงเป็น playground นะคะ ให้มีทั้งเด็กเล็กเด็กโตเล่นได้หมดเลย คือตั้งแต่ 3-4 ขวบเนี่ย ถ้าอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ก็เล่นได้หมดเลยจริงๆ ตรงบริเวณสระว่ายน้ำเนี่ยเขาก็มีการ์ดนะคะ ช่วย ดูแลความเรียบร้อย ดูแลความปลอดภัยของเด็กๆด้วยนะคะ นี่ก็จะเห็น บริเวณนี้ไม่มีคนนะคะ นี่ก็จะมี ลอดเป็นอุโมงค์หรือแม้กระทั่ง บริเวณนี้ที่เป็น เนี่ยค่ะ เวลาเราลอดมาเห็นไหมคะ ก็จะมี เป็นอุโมงค์น้ำ เป็นแนว adventure กันไปนะคะ ด้านขวามือของเรา ก็จะเป็นสวนน้ำแบบเด็กๆ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ 11 โมง คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าวันนี้โชคดีที่อากาศมันไม่ได้ร้อนมากนะคะ นี่ เหมาะกับหน้าร้อนมาก ซึ่งเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยกรุงเทพยังฝนตกหนักอยู่เลย เลยไม่มั่นใจว่าวันนี้จะตกหรือเปล่านะคะ นี่ พื้นที่ค่อนข้าง กว้างพอสมควรนะคะ ก็รองรับคนได้แบบ 300-400-500 คนได้เลยสบายๆ แต่ถ้าเกิดมาช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าคนก็จะเยอะหน่อย ถ้าอยากจะมาที่แบบคน น้อยๆ ก็จะต้องมาวันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะ นี่ สนุกสนานกันใหญ่เลย นี่เด็กเล็กก็จะมากันโซนนี้นะคะ น้ำจะตื้น แล้วก็ยังเล่นได้อย่างสนุกสนานนะคะ โดยบริเวณด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่นั่งร่มให้กับผู้ปกครอง นะคะ ก็ ถือว่า มีพื้นที่นั่งให้พอสมควร ส่วนตอนนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นทะเลจำลองค่ะ มีคลื่นนะคะ นี่ ตรงนี้มันดีที่ว่าเขามีอุปกรณ์ให้เรายืมเล่นได้ตลอดเลย แล้วก็มีการ์ด คอยยืนดูความเรียบร้อยนะคะ นี่มีพี่การ์ดด้วย ก็มีโซนเก้าอี้นั่งคอยนะคะ เดี๋ยวรอเด็กๆมาแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันอีกทีค่ะ <laughs> นี่ จากชั้น 29 นะคะ ปาร์ตี้โฟมข้างล่าง เริ่มแล้วตอน 4 โมงครึ่งค่ะ นี่เราซูมให้เห็นนะ สูงแค่ไหนนะคะ เอาให้เห็นกันไปเลย โอ้โห โอ้โห เขาบอกว่าปาร์ตี้โฟมเนี่ยมันจะเต็มสระนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นกันข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเจอกัน พอลงมาดูข้างล่างนะคะ ก็เหมือนจะมีการออกกำลังกายด้วยค่ะ อาคินอยู่ไหนนะ เล่นรอบที่2ของวันนะคะ 5 โมงค่ะ แดดยังแรงอยู่เลย ต้องเดินหานะลูก เดินหาอาคินก่อนสิกาย เดินหาอาคินครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวพาเด็กๆไปลงเล่นน้ำก่อน แล้วยังไงมาเจอกันค่ะ